สวัสดีค่ะ พบกับช่องปันแปมโซโล่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อแขนหักค่ะ เดี๋ยวเราจะเชิญแขกมานะคะ ทาดา นี่นะคะคุณพ่อของเรานะคะ เราจะมาปฐมพยาบาลนะคะ ให้คุณพ่อของเรา โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ในกรณีที่เลือดมีเลือดไหลออกมานะคะ เราต้องใช้ผ้าสะอาดเนี่ยค่ะ กดเลือดไม่ให้เลือดไหลนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้มีเลือดไหลออกมาจริงๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้แต่ว่าเราบอกไว้ก่อน โอเคค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ใช้เออประคบเย็นหรือไม่ก็ให้แขนยกแขนเหนือหัวใจนะคะ ยกแขนอย่างนี้ มันจะลดอาการบวมนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ถ้าเกิดว่าแขนหักไม่รุนแรงมากนะคะ เราใช้เป็นไม้นะคะ กับเทปเดี๋ยวนะ เทปอยู่ไหน
Huh?
เทปอยู่นี่เลยค่ะ
เทปอยู่นี่เลยค่ะ
โอเคค่ะ เนี่ยคะเราต้องใช้เทปนะคะ เทปแบบนี้กับใช้ไม้นะคะ มาดามแขน แต่ถ้าเกิดบ้านใครนะคะ ไม่มีไม้นะคะ สามารถใช้เป็นหนังสือพิมพ์ได้นะคะ แบบนี้ทาดา แบบนี้นะคะ ใช้เป็นหนังสือพิมพ์ม้วนอย่างนี้นะคะ สองอัน อีกอันนึง ทาดา อุ๊ย อย่างนี้นะคะ สองอันเอามาทาบกับแขนแบบนี้ได้เลย ทาบกับแขนแน่นๆนะคะ เราจะสามารถใช้เชือกได้นะคะ ถ้าเกิดบ้านใครไม่มีเทป รัดให้แน่นนะคะ แต่อย่าแน่นมากนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ต้องตรวจสอบก่อนว่าเราไม่ได้รัดแน่นเกินไปนะคะ ไม่งั้นจะส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดนะคะ จะทำให้เลือดไม่เดิน แล้วขั้นตอนที่ห้าห้ามให้ผู้ป่วยกินอะไรเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวพอเราส่งถึงโรงพยาบาลแล้วจะอาจจะมีการผ่าตัดนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนที่หกสามารถนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้เลยนะคะ หรือไม่ก็โทรเรียกรถพยาบาลถ้าเกิดเอ่อเราไม่สามารถนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลด้วยตนเองได้นะคะ โอเคค่ะ
Okay.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อแขนหักค่ะ ขอบคุณค่ะ